เก่งว่ะ <laughs> เก่ง <laughs> แค่นั้นแหละครับ คือผมอะ มีแรงฮึดทุกครั้งเวลาที่คนเชียร์เรา แต่ต้องเชียร์จริงๆนะครับ ที่มันถูกทางนะ โอ้ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ แค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น ถ้าเราตอกย้ำตัวเองว่า ให้กำลังใจตัวเอง มันก็ยิ่งมีแบบ แรงในการทำงานมากขึ้น แค่นั้นเองครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์ภานุวัฒน์ เปรมมณีนันท์ครับ ตอนนี้หลักๆก็จะทำงานถ่ายละครเนี่ยแหละครับซะส่วนใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ปิดไปแล้ว สองเรื่องก็คือพยัคฆ์ร้ายซ่อนลาย แล้วก็กลเกมรัก ส่วนตอนนี้เราเปิด เรื่องใหม่อยู่ก็คือเงินงานความรักของค่าย Master One ครับผม ถ้าหลังจากไม่ได้ถ่ายละครเราก็ไป เข้ายิมฟิตเนสรวมถึงต่อยมวยครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมาหันสนใจเกี่ยวกับ กีฬาด้านมวยครับผม จริงๆไอซ์ผูกพันกับมวยมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าพ่อไอซ์เนี่ยเคยส่งไอซ์ไปเรียนที่ค่ายมวยศึกยอดธงที่พัทยา เมื่อก่อนอยู่พัทยานะครับ แล้วก็ค่ายมวยกับบ้านหมู่บ้านมันใกล้กัน แล้วบังเอิญเนี่ย โตมาเราก็เพิ่งรู้ไงว่า ศึกยอดธงคุณครูตุ้ยศึกยอดธงเป็นครูที่ดังมาก แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นศิษย์ของครูตุ้ยสุดยอดธงด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึก เออ มันเหมือนมีแรงจูงใจแรงดึงดูดทำให้เรากลับมาซ้อมมวยอีกครั้ง เพราะว่ามันจะช่วยเสริมเราเรื่องแบบว่า เอ่อในคิว acting เกี่ยวกับ ละครแอคชั่นด้วย แล้วทำให้เราแบบว่าจำท่าได้ง่าย แล้วก็มีท่าแบบ movement ที่มันสวยครับ ครอบครัวที่บ้านมีพี่ชายคนหนึ่งครับ แล้วก็แต่งงานไปแล้วมีมีลูกสองคน ห่างกันห้าปี แล้วก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ครับผมอยู่ที่พัทยา แต่จริงๆอ่ะไอเป็นคนเชียงใหม่ คุณปู่คุณย่าคุณลุงเป็นคนเชียงใหม่ แต่เพียงแค่ว่าเรามาโตที่พัทยามาเรียนที่พัทยาครับ หลักๆเลย พ่อแม่ไม่ได้ยัดเยียดแบบว่าต้องทำนู้นทำนี้ครับเขาค่อนข้างอิสระแล้วก็ฟรีมากๆ แต่ที่สิ่งสำคัญเลยหนึ่งต้องไม่ยุ่งกับยาเสพติดสองเป็นคนดีสาม มีสัมมาคารวะ เจอใครก็ต้องไหว้ ยิ้มไว้ก่อนไหว้ไว้ก่อน เนี่ยแหละครับ แล้วมันก็ทำให้เราปลูกฝังเป็นทำให้ไอซ์เป็นคนยิ้มง่าย แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนครับ ไม่ได้หลงตัวเองนะพี่แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น อะไรที่ มันเป็นตัวตนผมจริงๆอ่ะจริงๆไอซ์เป็นคนเด็กที่เกเรมาก แล้วก็โดดเรียนประจำไม่ชอบเรียนหนังสือตามเพื่อน จำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะ โรงเรียนพิเศษ พ่อสมัครเรียนให้ ก็จ่ายค่าเรียนไปเรียบร้อย ผมโดดเรียนตั้งแต่วันแรกเลย อืมเพราะว่า มันไม่ชอบจริงๆอะครับ พอเรามีความคิดที่อยากจะช่วยที่บ้านใช่ไหมฮะ การการเรียนเนี่ยมันเปลี่ยนขึ้น เพราะว่ามันเปลี่ยนวิธีคิด อยู่ดีๆตั้งใจเรียนขึ้นมา โอเค เรียนไม่ต้องเก่ง แต่ส่งงาน ต้องขยัน แค่นั้นเองครับผมว่าเป็นเรื่องนักสู้พี่ ผมว่าเป็นคนที่แบบ ทะเยอทะยานในการทำสิ่งต่างๆ แบบ ไม่ถอยครับ รู้นะว่าสิ่งต่างๆที่ ผ่านมามันเจอมาหนัก แต่เราก็เลือกที่จะแบบว่าไม่ไม่ถอยหลังกลับ เพราะผมรู้สึกว่าเรายอมแพ้ไม่ได้เราก้าวมาขนาดนี้แล้ว เมื่อเราลงมือทำอะไรก็ตามอ่ะต้องทำให้สุดครับ introvert อยู่เหมือนกันครับ ในบางมุมนะครับพี่ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากๆเนี่ย ผมจะ fade ตัวออกมา แต่ถ้าวันไหนที่ เออคืออะสมมติวันหนึ่ง มันก็จะมีมุมที่แบบเข้าไปคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะ สร้างสังคม แต่ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันมากเกินไปแล้ว รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือว่า เขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้มาแล้วเรารู้สึกว่าไม่อยากรับฟัง เราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ก็แยกตัวออกมา เฟดตัวออกมาแค่นั้นเองครับ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าผมเป็นคนที่ เอ่อติด อืม แต่จริงๆไม่ ผมแค่ต้องการ เอ่อ แยกออกมาเพื่อ save พลังงานตัวเอง แล้วก็ เอ่อทำให้ตัวเองแบบ ไม่มีอะไรเข้ามาในหัวเยอะมากจนเกินไปจนเกิดเป็นความเครียดแค่นั้นเองครับผม แต่ผมต้องการเพื่อนต้องการสังคมอยู่แล้วครับ เพื่อที่จะได้ทำงานกันได้ง่าย จริงๆไม่เคยมีในหัวเลยพี่ แต่ว่าเพื่อนอะ เหมือนช่วยกันบิวอะครับ โอ้ย หล่อ สูง เป็นดารา เป็นดาราได้ เราขี้อายมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่กิจกรรมหน้าห้องแบบออกไปเป็นดรัมเมเยอร์ให้โรงเรียนทำกิจกรรมเดินในขบวน ผมยังไม่ทำเลย ยังขี้อายอยู่เลย แต่พอเราแบบมีความคิดที่อยากจะช่วยครอบครัวให้มีรายได้เนี่ย อยู่ที่มันก็กลายเป็นความกล้าของเราเอง ครับ ความฝันก็คือการดูแลครอบครัวนี้แหละครับ เราออกจากบ้าน มาทำงานที่กรุงเทพคนเดียวตอนอายุ สิบเจ็ด ตอนนั้นประมาณมห้ามหกใช่ไหมฮะ คือเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า จริงๆเราก็มี ความไฟอยู่ในตัวที่แบบว่าอยากจะทำอยากจะทำงาน อยากจะได้สิ่งที่ต้องการ ถ้าได้ก็ ก็ต้องได้อะไรเงี้ยครับผมอืมตอนนั้นพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยในการที่แบบว่าเรา ออกจากบ้านจากพัทยามากรุงเทพมาทำงานคนเดียวไม่เห็นด้วยเลยครับ แต่พอเรา เอ่อก้าวเข้ามาแล้วอ่ะ ผมก็อยากจะทำให้เขาเห็นว่า เราตอบแทนเขาได้แล้วก็เราเราทำได้เราโตแล้ว ตอนช่วงแรกๆที่เข้ามาใหม่ๆในกรุงเทพ ผมก็หวังว่า ตัวเราอ่ะจะมีงานเลยอะไรเงี้ยก็ หลังจากนั้นก็รอมานานมากครับหลายปีเลยพ่อโทรมาถามแม่โทรมาถามบอกว่าเป็นไงบ้างมีงานไหมมีงานไหมนี่เราก็ ไม่อยากให้เขาแบบ รู้สึกเฟลไปกับเราหรือรู้สึกเป็นห่วง ก็เลยโกหกเขา เพื่อให้เขาสบายใจบอกว่า อ๋อทำงานอยู่ <laughs> นี่มีงานนะพรุ่งนี้มีงานอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เขาสบายใจ เขาก็คงคาดหวังในในระดับหนึ่งเพื่ออยากจะให้ ลูกมีผลงานมีเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ แตกต่างมากพี่ คือมัน มันยากมากแล้วมันไม่ง่ายเลย สิ่งที่เราเห็นในหน้าจอใช่ไหม โอ้มันดูง่ายจังเลยเนาะทุกอย่างเซตดูสวยงามดูแบบ โอ้เขาสบายมากเลยอะแต่พอเรามาทำจริงๆโคตร โคตรเหนื่อยตื่นหกโมงเช้าบางครั้งไปถ่ายจังหวัดต่างจังหวัดตื่นตีสามมาขึ้นรถตีสี่ถึงหกโมงเช้าแต่งหน้า แล้วก็ทำงานยาวถึงสี่ทุ่ม แล้วโล location ก็คือแบบแดดร้อนๆแดดจัดๆเหงื่อซกกดดันอีกทีมงานเป็นสิบเลยแล้วเราก็ต้องแบบเล่นให้เขา เราเล่นเป็นชั่วโมงใช่ไหม แต่ผลงานที่ออกมาในหน้าจอทีวีเรามันต้องตัดให้กระชับ ก็คือออกมาแค่ประมาณ นาทีหนึ่งสองนาทีอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ได้ซีนที่มัน สมบูรณ์มากที่สุดตอนแรกเราก็คิดนะครับว่า มันใช่ไหมสำหรับเราสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ พอเรามา นั่งสงบสติอารมณ์แล้วก็เหมือนให้ความคิดกับตัวเองครับก็จริงๆก็เหมือนการนั่งสมาธิอะครับ ว่าจริงๆแล้วอะเรารักในสิ่งนี้ไหมถ้าเราไม่รักเราคงไม่ทำการบ้าน หนักขนาดนี้ก่อนเปิดกล้องคงไม่ไปเข้าคอร์สเรียน acting ก่อนหาความรู้ก่อน ไม่ไป ตื่นเช้า ขนาดนี้แล้วก็แบบ ไม่งอแงกับสิ่งที่เราทำเลยอะ เพราะเมื่อก่อนอะผมเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลย ไม่สู้งานไม่เอาอะไรหนักหนักไม่เอาเลยอะครับเบาไม่สู้ไม่เอาอะไรเลยสักอย่างแต่สิ่งเหล่านี้เราทำเองโดยอัตโนมัติเราใฝ่หาความรู้เองทำทุกอย่างเพื่อให้อยากผลงานเพื่อที่อยากจะให้ผลงานมันดีที่สุด ผมเลยคิดว่าถ้าเราไม่รักอะเราคงไม่ทำหรอก โตขึ้น แน่นอนโตขึ้นแล้วก็มีวินัยมากขึ้น กระตือรือร้นแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกกล้าที่จะ รักครอบครัวมากขึ้นเมื่อก่อนเป็นคนที่อายใช่ไหมฮะไม่กล้าใช่ครับกล้าแสดงออกมากขึ้นไม่กล้าที่จะกอดหอมพ่อแม่ยิ่งพ่อนี้ไม่กล้าเลยผู้ชายผู้ชายอะครับแมนแมนอะ แล้วเราไม่ค่อยได้แบบว่า คุยกับ พ่อกับแม่บ่อยใช่ไหมเพราะเราเป็นคนขี้เขิน เวลาทำอะไร ปุ๊บ คนอื่นจะมาแซวแล้วมันเลยกลายเป็นจุดปมด้อยของเราทำให้ เราไม่กล้าที่จะทำสิ่งนั้นแต่ในใจมันอยากมากเลยนะอยากจะทำมากเลยนะ หลังจากที่เราผ่านมาห้าปีในการทำงานทั้งหมดเนี่ยมันเลยทำให้เราแบบ กล้าที่จะบอกรักแม่ หอมก่อนนอนทุกวันนี้ทำนะครับเวลาที่กลับไปพัทยานะครับ บอกรักพ่อกอดพ่อ เจอก็กอด ก่อนกลับก็กราบ ล้างเท้าอะไรเงี้ยครับรวมถึงวิธีคิด เอ่อ เวลาใครที่มีเรื่องลบๆหรือว่าคุยเรื่องที่มันเนกาทีฟเข้ามาเนี่ย เราก็จะคิด ไม่ได้ไปอคติกับเขาอะครับพยายามแบบเข้าใจเขา มากกว่า ว่าสิ่งที่เขาเป็นมาแบบเนี้ย เขาอาจจะ ทำความเข้าทำความเข้าใจกับเขาอะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปคิดลบกับเขา เสียครับ ท้อ เกือบทุกวันพี่เกือบทุกวัน เพราะว่าการที่ เราสู้กับมันตลอดโดยที่เรายังไม่ค่อยเห็นหนทางของมันเรายังไม่ได้เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย ก็ถามตัวเองว่า เอ่อทำถูกไหมทำถูกไหมทำถูกไหมทั้งรวมถึงแรงกดดันที่โทรมาจากพัทยาเป็นไงบ้างงานเป็นไงบ้าง เราต้องคอยแบบ ทำให้เขาแบบ สบายใจโดยการโกหกมันอึดอัดเต็มไปหมดเลยมันอยู่ในร่างกายมันอยู่ในมวลมันเครียดไปทุกอย่างพี่แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกท้อแล้วก็หมดหวังอะไรเงี้ยเมื่อก่อนคิดแบบนี้ตลอดจน จนมาบอกตัวเองว่าสู้ดีวะเต็มที่ดีวะพัฒนาตัวเองดีวะลุยลุยเท่านั้นส่องกระจกแล้วก็มองหน้าตัวเอง ตอนอาบน้ำนี่แหละพี่แล้วก็แบบว่าก้มหน้าแล้วก็คุยกับตัวเองแบบ ทำได้ทำได้ ไป ไปแค่นั้นแหละครับอืมมันก็เลยแบบว่า ไม่ได้เอาเรื่องพวกนั้นอะมาเป็นความเศร้าในความครอบงำของเรา ผมรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรแล้วแล้วรู้สึกว่ามันแย่กับตัวเราอะ ให้รีบปล่อยวางเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามัน เก็บไว้นานเนี่ยมันจะยิ่งบั่นทอนแล้วก็ทำให้เรา การทำงานในแต่ละวันแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะดาวไปเรื่อยๆมันจะห่อเหี่ยวแล้วมันไม่มีชีวิตชีวาในการทำอะไรเลยแล้วผลงานที่เราทำออกมามันก็จะดูแบบ ไม่ smooth อะพี่ไม่เต็มร้อยครับผม คุ้มครับ คุ้มแล้วก็ ภูมิใจในตัวเอง พอเราภูมิใจในตัวเองความมั่นใจมันมา ในการทำงานต่างๆแล้วทำให้รู้สึกว่าเวลาเข้าสังคมเนี่ย มันง่ายมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนขี้อายใช่ไหมแล้ว เวลาจะคุยกับผู้หญิง ตาผมยังไม่มองเลย ยังไม่กล้าพูดสักคำหนึ่งเลยครับ ไม่กล้าที่จะไปพูดคุยกับคนอื่นแต่พอเราทำงานในจุดนี้ เราคุยเก่งมากขึ้นเรามี เอ่อ communication มากขึ้นแบบว่าการสื่อสารมากขึ้นอะไรที่ มันแบบไม่ทำให้มันอึดอัด จนเกินไปอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออ รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเหมือนกัน ในทางที่ดีผมอยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน มันไม่มีดีที่สุด ผม มันมันมีแต่แบบว่า มันต้องมีว้าวว้าวว้าวไปเรื่อยๆอ่ะพี่เพราะการแสดงมันไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้วครับผม เมื่อก่อนเคยคิดครับแล้วผมเครียด กลายเป็นว่า คาดหวังกับตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้ผม ไม่คาดหวัง แล้วทำมันให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอ ครับพอเราพอเราคิดแบบเนี้ย ทุกสิ่งอย่างมันก็ มีเข้ามาโอเค ทุกเรื่องผมไป cast หมด ก็ไป cast คือ คือถ้ามันจะมามันก็มาเองอะพี่ถ้าเราไปมัวแต่คาดหวังโอ้จะได้ไหมจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเครียด พะวงตลอดโอ้แล้วก็แบบว่า fail ถ้าไม่ได้ก็ fail หนักอีกอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า เราทำทุกวันให้มันดีที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วครับ ฝากละคร ที่รอ on air พยัคฆ์ร้ายซ่อนลายเก็บแผ่นดินของค่ายเป่าจินจงนะครับรวมถึงละครกลเกมรัก นะครับจากค่ายฟูจิแมนแล้วก็ละครที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ เงินงานความรักจากค่าย Master One ฝากเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามของไอซ์นะครับก็ไอซ์ภานุวัฒน์เลยครับไอซ์ภานุวัฒน์ทั้ง Instagram Facebook แล้วก็ Twitter รวมถึงช่อง YouTube ด้วยนะครับ